สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับผมแชมป์ทิพกรครับ
ครับเอครับ
ใช่แน่เหรอ
สราวุธครับ
เอ
เอชนมสวัสดิ์
เอราวฟิงเกอร์
ครับ
ครับ
ผมโตมรสุขปรีชาครับ
ครับ
เราเว้นที่นั่งว่างไว้ตรงนี้ทำไมครับ
แป๊บหนึ่งครับนี่คือรายการ20
30
และ40ครับเพราะว่า 40เราก็เลยลืมไง
ครับ
ตรงที่นั่งตรงกลางตรงนี้เนี่ยมีคน30อีกคนหนึ่งจะมาวันนี้
ครับ
ครับมาคุยในหัวข้อสำคัญมาก
อืม
อ่ะมาคุยเลย ครับเรียนเชิญครับ
โอเคได้ครับ สวัสดีครับ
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 เชิญง่ายๆอย่างนี้เลย
เดี๋ยวต้องตกลงกันก่อนว่าผมจะต้องควรอยู่ตรงนั้นมากกว่าหรือเปล่า นี่คือ30เท่าไหร่
เดือนอะไร
เมษา
ปี
79
โอ้โหให้ยาย
อ่ะ ครับ
อะไรอ่ะอะไร
ต้องให้ถูกต้อง
เฮ้ยถูกต้อง
แต่การจัดให้ถูกต้องเนี่ยพี่ยมอยู่ขวาสุดเสมอครับ
ถูกละ
แต่ไม่ยอมบอกนะว่าปีอะไร
ครับผม
อะไรอ่ะ
อ่ะ
โอเค
วันนี้ชวน
เดี๋ยวก่อนต้องแนะนำแขกก่อน
พี่แบกนะครับคุณอาทิตย์
ครับ
น้องน้องแบก
สวัสดีครับ น้องแบกครับ
ครับ
น่ารัก
วันนี้คือพี่แบกเนี่ยตรงนี้ตอนนี้ทำงานเป็นอะไรอยู่ครับ
เป็นผู้ประสานงานเครือข่ายพลเมืองเน็ตครับ
ครับ
อ๋อ ทำไมเราถึงต้องฟังพี่แบกพูดครับ
ไม่รู้คุณเชิญผมมา โอ้ยมันรายการอะไรเนี่ย
พี่แบกน่าเชื่อถือยังไงเหรอทำไมเราถึงต้องฟัง
พลเมืองเน็ตไงเขาทำงานในแวดวงอินเทอร์เน็ตแล้วก็เรื่องของประเด็นทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมานานแล้วก็ต้องฟังเขานิดนึง
อ๋อ โอ้เลอค่ามาก
จริงๆจริงๆแขกคนนี้ไม่ใช่แขกที่หาได้ตามทีวีทั่วไปนะครับ
ไม่ใช่เลยหาได้ตามออฟฟิศแถวเนี้ย
อ่า
พอดี
ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเรามักง่ายอย่างนั้น
ออฟฟิศอยู่เช่าที่เดียวกัน
ครับ
อ๋อ
อย่าบอกเลย
อย่าบอกเขา
ไม่อยู่กันดีกว่า
ไม่เอาตัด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 
ไม่อยู่ อยู่คนละตึกคนละตึกคนละตึก
ไม่เกี่ยวกันเลย
ตัดตัดตัด
อยู่ห่างไกลกันมากครับอยู่คนละมุมเมือง
โอ้วันนี้ก็เดินทางมาไกลนะครับเนี่ย
เดินทางไกล
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาก
รถติดไหมครับ
ไม่แต่มาวันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องไร้สาระพวกนี้
โอ้โห
พวกไหน
ไม่ได้เลย
พวกไหน
ต้องรีบพูดเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้พูดแล้วก็ได้
ก็คือเรื่องของกฎหมายที่กำลังร่างกันอยู่ใช่ไหมฮะ ว่า
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับกฎหมายอะไรครับ
ไม่
ให้แขกพูดบ้างให้แขกพูดบ้าง
ใช่ใช่ใช่กับผมหน่อยใช่ใช่กับผมหน่อย
ให้แขกพูดบ้าง
ใช่กับผมหน่อย
คือแบบดูพูดเยอะมากเลย
ใช่กับผมหน่อยใช่กับผมหน่อย
แขกพูดบ้าง
ใช่ใช่ใช่กับผมหน่อยใช่ใช่กับผมหน่อย
แขกพูดบ้าง
ใช่กับผมหน่อย
คือแบบดูพูดเยอะมากเลย
ใช่กับผมหน่อยใช่กับผมหน่อย
ใช่ครับใช่
ครับ
ใช่ครับ
กฎหมายที่ว่านี่ยังไงครับ
กฎหมายคืออะไรครับ
เขาโครงเศรษฐกิจ
สมุดปกเหลือง ไม่ใช่
ให้เขาพูดสิ
ช่วยด้วย
มึงเนี่ยแหละพูดคนเดียวเอามาครับ
กฎหมายชุดกฎหมายความมั่นคงดิจิทัลนะครับหรือว่าที่หลายคนก็อาจจะรู้จักว่าเศรษฐกิจดิจิทัลความมั่นคงไซเบอร์นะครับก็รวมๆกัน10ฉบับกับอีก3ฉบับรวมเป็น13ฉบับ
ครับ ฟังชื่อดูดีเนี่ยครับมันมีอะไรที่เราต้องมาคุยกันครับ
ไม่เยอะจัง
ก็ หลายคนอาจจะได้พอเห็นร่างนี้แล้วอาจจะพอเห็นข่าวบ้างแล้วนะครับจากสื่อจากอะไรต่างๆก็มันน่าสนใจหลายอย่างว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างใหม่หมดเลยนะครับเรื่องเวลาเราพูดถึงICT
อืม
ในประเทศไทยเนี่ยคือเดิมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีกระทรวง
อืม
ICT อยู่ ชุดกฎหมายต่างๆเนี่ยมันก็จะออกมาเปลี่ยนว่าโอเคจะมีกระทรวงใหม่ชื่อกระทรวงดิจิทัลจะมีคณะกรรมการใหม่อันชื่อคณะกรรมการดิจิทัลคณะกรรมการนี่ทำอะไรได้บ้างมี
อืม
อืม
อำนาจสั่งการอะไรบ้างมีการตั้งหน่วยงานใหม่ๆขึ้นมามากมาย
อืม
นะที่เราสนใจกันเยอะวิจารณ์กันเยอะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความ มั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ
อืม
ครับ
เนี่ยที่บอกว่าเข้าไปดักข้อมูลเราได้ดูข้อมูลเราได้หรือเปล่าเป็นห่วงกันเรื่องนี้อันนี้คือที่ห่วงกันเยอะว่าเนี่ยเราใช้
อืม
LINE ใช้ Facebook เขาจะมาดูข้อมูลเราไหมอันนี้ที่ห่วงกันเยอะคุยกันเยอะ
แล้วเขาดู
โหนี่แปลว่ามีความเป็นไปได้ที่ทุกช่องทางของเราเนี่ยจะผ่านหูผ่านตาเขาได้เลย
เขาบอกโทรเลขก็ดูได้ใช้โทรเลขไหมครับ
โห
แล้วเขาดูได้จริงๆใช่ไหม
ได้ข่าวมาว่ามีความพยายามในการขอร้องไปทาง ISP ต่างๆผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนก็ตามเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ยว่าขอติดตั้งอุปกรณ์หน่อยนะครับ
อืม
อ
อ่า
แล้วก็เขาก็จะไปทำอะไรบางอย่างนะกับตัวเวลาเราเข้าไปดู
ืม
Facebook เข้าไป
อ่า
ใช้YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีเราอาจจะเห็นอะไรแปลกๆบนจอเราบางทีเราก็ไม่
ครับ
ได้ระวังเบราว์เซอร์มันเตือนมาว่า เอ๊ะมีความผิดปกตินะ เว็บไซต์เนี่ยจะไม่ปลอดภัยบางทีเราคลิกผ่านๆไป
อืม อืม
อันเนี้ยเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวข้อมูลที่เรากำลังส่งเนี่ยอาจจะถูกดักละ มีการพยายามจะไปแทรกแซงตรงกลาง
อืม หมายถึงว่าเมื่อก่อนเราแบบติดต่อไปทาง YouTube ก็เป็นเส้นตรงนี้แล้วเขาก็มาแบบชึบ
เส้นตรง ชึบตรงกลางใช่ประมาณนั้นก็ดึงข้อมูลไปดูว่าเอ๊ะเรากำลัง
อืม
ดู Lady Gaga อยู่หรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่าอาจจะเป็นตาย หรือ
คือเขาอาจจะกำหนดเขาอาจจะสนใจรสนิยมเรามากว่าเฮ้ยถ้าไปสนใจเลดี้กาก้ามากเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มั่นคง
อ่า เพราะว่า Lady Gaga เนี่ยอาจจะเอาชฎามาสวมหัวแล้วมันดูผิดศีลธรรมเราดูมากไปก็อาจจะทำให้เป็นไม่เป็นคนไทย
อื ม ครับ
อ๋อ
อืม
นี่ผม คิดอะไรไปเยอะแยะเนี่ย
<laughs> ไม่คิดจะพูดอะไรบ้างครับ
เขาดูไปทำไมเขาดูไปทำไมเขาดูไปทำไม
ฟังฟัง
รู้จักหรือเปล่าครับ YouTube อายุ40
เลดี้กาก้ายังไม่รู้จักเลย
ครับ
เออ
งั้นก็ปลอดภัยนะเพราะไม่ได้ใช้
อ่า ใช่
XYZ วงแบบนี้เขาจะได้
ซึ่งเหตุผลที่เขาให้มันก็คือว่าเขาทำไปเพื่อความมั่นคงของชาติ
สาวสาวสาว
ใช่ครับก็คือบางทีอาจจะมีกรณีที่บอกว่าอาจจะต้องต่อต้านการก่อการร้ายการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์
อ
อืม
อะไรต่างๆนี้ก็มีความจำเป็นของรัฐที่จะต้องเข้าไปสอดส่องดูแลพวกนี้เพื่อให้ประชาชนปลอดภัยอันนี้เป็นที่คิด
ืม ก็ฟังดูดีพวกเราก็ได้มีชีวิตที่ดีปลอดภัย
ก็ ในหลักการเนี่ยจริงๆแล้วหลายๆประเทศเนี่ยแม้ทั้งประเทศที่บอกเป็นเสรีประชาธิปไตยต่างๆเนี่ยเขาก็ยอมรับระดับหนึ่งว่าโอเคมันจำเป็นจะต้องให้
ครับ
อำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยให้ทำพวกนี้ได้ไม่งั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้ทำงานยังไง
อ่า
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ฟังขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าในหลายประเทศเนี่ยถ้าเกิดว่าโอเคจะมีกฎหมายเหล่านี้ออกมาเนี่ยหนึ่งว่ามันต้องมีความรัดกุมบอกว่า
อืม
อืม
เจ้าหน้าที่เนี่ยทำอะไรได้บ้างเมื่อไหร่ในกรณีไหน
อืม
ใช้วิธีอื่นไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับจะต้องใช้ จำเป็นจะต้องใช้มาตรการนี้ซึ่งเขาก็ดูว่ามันละเมิดสิทธิ์อยู่เพราะฉะนั้นจะต้องบอกว่าใช้เรื่องอื่นไปก่อนใช้มาตรการอื่นไปจนไม่เหลืออะไรแล้วอะนะที่ให้ใช้ได้โอเคงั้นโอเคคุณสามารถใช้เรื่องนี้ได้แต่ว่าก่อนจะใช้เนี่ยมันต้องมีการประกาศก่อนว่าโอเคจะมีขั้นตอน1
อืม
2 3เนี่ยถ้าเราจะทำแล้วก็
อืม
เอาเหตุผลต่างๆทั้งหมดเนี่ยทำเป็นคำร้องยื่นไปให้ศาล
โอ้โหคือกว่าจะใช้ถึงกระบวนการนี้ได้เนี่ยมันต้องโอ้โหสุดๆแล้วอ่ะ
พิจารณา คือสุดๆแล้วไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับแล้วก็ต้องเป็นวิธีที่เขาเรียกว่าได้สัดส่วนกับความผิดหรือว่าสิ่งที่ร้าย
อ่า
อ๋อคือมาผิดแบบแค่
แรงที่มันจะเกิด
อืม
นิดๆหน่อยๆไม่ได้
ใช่เหมือนถ้าเกิดว่าเทียบกับสำนวนไทยมันอะไรขี่ช้างจับ
อ๋
อ่า
ตั๊กแตนหรือว่าอะไรนะเผา
อ
อะไรที่นา
อย่าง
อ่า
เอาหนูตัวเดียวผมไม่รู้สำนวนนะผม
อ่า มันมีด้วยเหรอ
ของเราเนี่ย
ก็พูดไปเลย <laughs> แต่ว่าคือว่านึกว่าคือถามว่าได้หนูไหมก็อาจจะได้
ไม่ใช่คนไทยไง
อ่า
หนู
ไม่ใช่คนไทย
อ่า
แต่ว่าแบบความเสียหายมัน
ที่นานี่ไปหมดเลย
อ่า
อะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วของไทยนี่มันต่างกับของสากลโลกไง
ก็คืออันนึงเนี่ยก็คือว่ามันเมื่อกี้ที่ว่ามาคือมันไม่มีกระบวนการที่บอกว่าทำคำร้องไปที่ศาลให้ศาลอนุมัติคือของไทยเนี่ยพูดถึงตามสมมติมาตรา35เนี่ยที่คนคุยกันเยอะของ
อืม
อืม
ตัวร่างพรบความมั่นคงไซเบอร์เนี่ยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยทำได้เลย ไม่ต้องขอศาล
อยู่ดีก็ทำได้
ก็เอ้ยสงสัยอ่ะ ก็ขอคนได้เลยไม่ต้องขอคนได้เลยคนได้เลย
อื ม
ดูเป็นเจ้าหน้าที่ที่ เราอยากเข้าไปทำงานเนาะ
ใช
ทำไมอะทำ
ที่ดู
่
ไม
ดีแบบว่าเราชอบใครอย่างเงี้ย
โอ
เราก็เข้าไปดูเลยอ๋อชอบไปร้านนี้เหรอ
้ แล้วถ้าเราไม่ชอบล่ะ
ไม่ชอบก็
ก็หาทางจับผิดแกล้งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ไปก็ อ่าแ
เออ
ประมาณนี้
กล้งเลยแบบโอ้โหชอบดูคลิปโป๊อย่างนี้เหรอเอามาเปิดเลยอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าส่วนใหญ่จริงๆเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนดีเขาไม่ทำเรื่องพวกนี้หรอก
อืมใช่ใช่
อ๋อเขาเป็นคนดีเราคือเราต้อง
เราต้องเชื่อใจ
อ๋อเขาเป็นคนดีใช่ไหมอืม
ครับ ว่าไงก็ไม่รู้แต่ว่าจริงๆเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นคนดีเพียงแต่ว่า
อืม
อ่า
ในต่างประเทศเนี่ยที่เขาพยายามทำก็คือว่าก็เผื่อเอาไว้ในกรณีที่แม้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเจตนาดีก็ตามแต่บางทีเผลอเรอ
เฮ้ย
ไม่ได้ตั้งใจประมาทหรือว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอาจจะเกิดความเสียหายกับประชาชนเนี่ยทีนี้เขาก็มีกลไกว่า
อืม
มันจะมีกลไกมาตรวจสอบ
อืม
เยียวยาหรือว่าติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ยังไงได้บ้าง
อ
ครับ
ซึ่งไอ้กลไกเหล่านี้เนี่ยที่
ืม
ดูกันในร่างเนี่ยของไทยเนี่ยมันก็ไม่มี
อืม
อันนี้ก็เลยห่วงครับอีกคือก่อนจะทำเนี่ยก็ไม่ต้องขอใคร
อ่า
ทำเสร็จถ้าเกิดความเสียหายเนี่ยมันก็ไม่มีกลไกมาเยียวยาหรือว่าดูเรื่องความเสีย
เสียหายความ
โอ้โ
หายเราอีก
เสียหายที่เกิดขึ้นนี่มันคืออะไรบ้างอย่างเช่น
ห
เช่นบางทีมันอาจจะเกิดกรณีที่คือหลายๆคนพูดว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่กลัวอะไร ถ้าคุณไม่
อืม
ไม่ได้ทำผิด
ได้ทำอะไรผิด
เป็นคนดี
อืม
จะกลัวอะไรนะ
มีศีลธรรมอืม
อ่า
ไม่ได้ทำผิดกฎหมายมีศีลธรรม กลัวอะไรก็
ให้เขาดูไปดิ
ให้เขาดูไปสินะนี้เราพูดถึงว่าจริงๆในโลกปัจจุบันเนี่ยครับเราติดต่อสื่อสารกันเนี่ยเรามีข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยข้อมูลส่วนตัวเนี่ย เต็มไปหมดเลยเก็บอยู่ในโทรศัพท์เราบ้างคอมพิวเตอร์เราบ้างในเว็บไซต์อะไรที่เราไปใช้บริการบ้างทีนี้ มันอาจจะไม่มีข้อมูลอะไรที่มันผิดกฎหมายเลยในนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเราแล้วถ้าเกิดว่ามีคนอื่นเนี่ยรู้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะเอาไปใช้ทำอะไรบางอย่างซึ่งเป็นส่งผลร้ายกับตัวเราก็ได้หรือบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยากบอกให้ใครรู้ว่าเราอยากจะแชร์เฉพาะเพื่อนๆเรา คือเวลาเราพูดถึงว่าความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกับความลับคือหลายอย่างเนี่ยเวลาบอกความลับเนี่ยคือเรารู้กันเองคนเดียวเรารู้คนเดียวไม่ให้ใครอื่นคนอื่นรู้เลยเพียงแต่ว่า เวลาบอกว่า privacy เนี่ยนะครับหรือว่าความเป็นส่วนตัวคือว่าเราพยายามจะควบคุมว่ามีใครรู้ได้บ้างเราสบายใจที่จะแชร์เรื่องนี้กับใครทีนี้ถ้าเกิดว่ามีใครอื่นมาร่วมรู้เนี่ยเอานี้ไปบอกเนี่ยเรารู้สึกอาจจะไม่สบายใจอับอายก็เป็นได้ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายแต่ไม่สบายใจอับอายนะครับหรืออีกอันนึงที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าบางทีมันเกิดการเลือกปฏิบัติได้เหมือนกันบนตัวข้อมูลนี้คือ เวลาพูดถึงเรื่องหลักการ สมมตินะว่าตอนนี้เรายังมีรัฐธรรมนูญแบบนั้นอยู่นะครับก็อย่างน้อยนะอย่างใน รัฐธรรมนูญ250เนี่ยก็พูดถึงว่าบุคคลเนี่ยนะครับจะต้องไม่ถูกเลือกปฏิบัติบนฐานของอะไรนะเชื้อชาติศาสนาความเชื่อเพศสภาพอะไรต่างๆเนี่ยครับทีนี้ หรืออุดมการณ์ทางการเมืองนะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะไปสมัครงานสมมติแล้ว นายจ้างบอกว่าเฮ้ยอยากรู้ว่าไอ้คนนี้ background เป็นยังไงสีไหนวะอะไรอย่างงี้ จ้างคนไป
เช็คในเน็ต
เช็คในเน็ตดูข้อมูลหรือว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าเอาเฮ้ยช่วยไปดูหน่อยคุณมีอำนาจหรือมีอุปกรณ์ กดไปเช็คดูเฮ้ยคนนี้
อาจจะไม่ตรงกัน
ไม่จูนไม่ได้ว่ะเอ้ยหรือว่าคนนี้มันพวกนั้นหรืออะไรก็ว่าไปคือมันมีเหตุผล108บอกว่า ไม่เอา ไม่รับสมัครงานไม่ให้ทำงานหรือไม่รับรักษาพยาบาลไม่ คือเลือกกับปฏิบัติอะว่าง่ายคือ108
คือพอรู้ข้อมูลไอตรงนั้นแล้วก็เลือกปฏิบัติได้เลย
เลือกปฏิบัติได้ซึ่งถามว่าตัวเราเองทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าเปล่า แต่ตัวเขาเองนั่นแหละกำลังจะทำผิดกฎหมายอะไรบางอย่างกับตัวเรา หรือเอาข้อมูลเราไปทำธุรกรรมปลอมเป็นตัวเราไปซื้อขายของ หรือว่าไปสัญญาว่าจะ ทำนู่นทำนี่ทำธุรกรรมอื่นหรือว่าผิดสัญญาโกงเขาบ้างแต่ทำในชื่อเราแบบนี้เราเดือดร้อนอันนี้ก็เลยเป็นว่าทำไมเราถึงจะต้องแคร์กับเรื่องว่าใครจะมาดูหรือดึงข้อมูลส่วนตัวของเราไป
แล้วทีนี้ไอ้กฎหมายพวกนี้เขาใช้คำว่าเศรษฐกิจดิจิทัลใช่ไหมครับคือมันก็ฟังดูเหมือนว่าโอ้โหมันคงไปช่วยพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลอะไรทำให้มันเศรษฐกิจมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้ามันออกมาจริงมันจะเป็นไงครับ
ว่า
เศรษฐกิจมันจะดีหรือขึ้นมาหรือว่าจริงๆแล้วคนมันจะกลัวมากกว่า
ก็อาจจะดีก็ได้นะครับก็อย่างน้อยๆพวกธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องบอกว่าการรักษาความมั่นคงปลอดภัยต่างๆเนี่ยน่าจะขายของได้
ครับ
<laughs> แล้วก็
แต่ อืม
<laughs> แต่ว่าอันนึงเนี่ยที่จริงๆถ้าเราพูดถึงว่าการทำมาค้าขายทุกอย่างเนี่ยมันต้องอยู่บนความเชื่อใจกันเชื่อมั่นกันว่าโอเคเรา
ใช่
อืม
ทำอะไรต่างๆมาเนี่ย เขาจะคุ้มครองเรานะข้อมูลของเราเนี่ยเขาจะเอาไม่ไปทำอะไรเสียหายอะไรเนี้ย
อืม
อืม
ทีนี้ มันก็มีความกังวลจากผู้ประกอบการหลายส่วนเหมือนกันว่าถ้ามันทำเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆเนี่ยผู้ประกอบการผู้ให้บริการในประเทศเนี่ยครับบางทีอาจจะลำบากเหมือนกันที่จะแข่งขันกับผู้ให้บริการจากต่างประเทศคือว่าง่ายลองคิดดูว่าสมมติตลาดเดียวกันนะ
อืม
อืม
ครับมี ผู้ให้บริการอย่างเดียวกันเลยราคาเท่ากันฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่าบริษัทนึงเนี่ยตั้งอยู่ในญี่ปุ่นสมมุตินะครับ
ครับ
อืมอืม
บริษัทหนึ่งเนี่ยตั้งอยู่ในเมืองไทยซึ่งพอคนไปดูเนี่ยเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันแตกต่างกัน
อืม
นะครับหรืออาจจะมีบริษัทนึงอยู่เมืองจีนเลยก็ว่าไปเนี่ยคนก็เลือกแล้วเออเราจะใช้บริการไหนดีทุกอันฟรีหมดทุกอันดีหมด
อืม
คนก็ต้องทบทวนดูว่า แล้ว ข้อมูลของเราเนี่ยพอไปเก็บอยู่ในประเทศนี้เนี่ย มันมีกฎหมายมีมาตรการอะไรที่มาคุ้มครองข้อมูลเราบ้าง
อืม อืม
อืม
คนก็อาจจะตัดสินใจเลือกใช้บริการที่อยู่ต่างประเทศมากกว่าในประเทศทีนี้คำถามคือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยที่บอกว่าจะมาส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลอยากให้อุตสาหกรรมในเมืองไทยมันโตมัน
อืม
ครับ
เกิดเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะไม่เกิด
จะเกิดไหม อืม
อืม
คนหนีไปใช้ข้างนอกหมดหรือเปล่า
อืมก็ไม่ได้มีใครอยากใช้งานของคนที่แบบสามารถล้วงความลับเราได้ตลอด
ใช่มันเคยมี
แถมคนที่จะมาตั้งบริษัทในไทยเนี่ยก็จะไม่มาตั้ง
ก็อาจจะไม่มาเวลาเขาพูดถึงว่าจะเอา
อืม
Data Center มาตั้งอะไรต่างๆมาตั้งเนี่ยเขาก็จะคิดถึงเรื่องนี้ว่ามันมีมาตรการคุ้มครองอะไรหรือเปล่า
ครับ
อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่ามันจะมีเรื่องของบริษัทที่รับประมวลผลข้อมูล
อืม
ของคนต่างประเทศนะครับทำใน
อืม
อืมอืม
เมืองไทยเช่นสมมติผมตั้งบริษัทประกันชีวิต
อื
ในสมมติในประเทศเยอรมัน
ม อืม
ผมวันๆเนี่ยต้องประมวลผลเอกสาร
อืม
ของพลเมืองเยอรมันเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีนี้ค่าแรงที่นั่นมันแพง
อืม ครับ
สิ่งที่ทำได้คือว่าบางทีผมอาจจะจ้างคนในเมืองไทย มาช่วยเช็คเอกสาร
อืม
นะครับอาจจะเป็นงานง่ายๆนะครับแต่ว่ามันต้องใช้แรงงานสูงมันวันวันหนึ่งเอกสารเยอะผมก็อาจจะใช้วิธีว่าทำระบบอัตโนมัติที่เยอรมันนะครับผมเป็นบริษัทเยอรมัน จดทะเบียนที่นั่นสแกนเอกสารทั้งหมด นะครับแล้วก็ส่งเนี่ยเป็นไฟล์ภาพมาที่เมืองไทยนะครับจ้างคนที่เมืองไทยซึ่งโดยเปรียบเทียบเนี่ยค่าแรงอาจจะถูกกว่านะครับโดยอาจจะยังคุณภาพดีอยู่เนี่ยก็เช็คเช็คเช็ครู้สึกว่าโอเคนี้โอเคนะครับอาจจะส่งกลับไปที่หัวหน้าผมที่เยอรมันบอกว่าโอเคข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยครบถ้วนน่าจะโอเคน่าจะให้ประกันได้นะครับทางนั้นก็
อืม ครับ อืม
process ทำไปทีนี้ขั้นตอนคือว่ามันมีการส่งข้อมูลของพลเมืองเยอรมันพลเมืองของ EU นะครับสหภาพยุโรปเนี่ยมาที่เมืองไทย
อืม
มันมีกฎหมายที่นั่นบอกว่าคุณไม่สามารถส่งข้อมูลออกนอกประเทศไปได้ถ้าประเทศปลายทางเนี่ย ไม่มีมาตรการการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่
อืม
ครับ
เทียบเท่าประเทศต้นทาง
อ
ครับ
คือเขาต้องการคุ้มครองพลเมืองเขานะครับเขาก็ต้องเช็คแบบนี้นี่ปัญหาคือถ้าเมืองไทยเนี่ยไม่มีกฎหมายที่เท่ากับฝั่งนู้นเนี่ยโอกาสที่จะได้รับงานแบบนี้เนี่ยมาทำในเมืองไทย
ืม
ก็ไม่มีละ
ก็ไม่มีละ
อืม
อันนี้คือสำคัญว่าถ้าอยากจะทำให้เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมันโตได้เนี่ยเราตอบคำถามเหล่านี้ได้หรือยังนะครับ
ครับ
อืม
อยาก
อืม
คนจะอยากมาลงทุนในเมืองไทยไหมหรือคนอยากจะโอนข้อมูลนะครับของพลเมืองเขาเนี่ยมาประมวลผลในเมืองไทยหรือเปล่าผมคิดว่า กฎหมายชุดกฎหมายที่ร่างมาตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์นั้นเท่าไหร่
แล้วทำไมก็ถึงอยากทำนะครับไอ้ชุดกฎหมายเนี้ยมันแสดงว่าต้องมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง
ทีนี้สม อ่า
ทำไมทำมาดูเรื่องความมั่นคงนะไม่รู้ดิเท่าที่มองผมแล้วก็หลายๆคนมองนะครับ
อื ม อืม
ก็คืออยากรู้นั่นแหละว่าคนที่ตัวเองแบบดูอยู่เนี่ยเขาทำอะไรยุกยิกกันบ้าง
คือคำว่าเศรษฐกิจนี่อาจจะแบบว่า ไม่ดูแล้วไม่เห็นจะเป็นผลดีเท่าไหร่
ก็จริงๆก็มีอยู่ บ้างนะครับแต่ในเรื่องที่จะช่วยทำให้ธุรกรรมต่างๆมันดีขึ้นแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ในมองในบทเนี่ยอาจจะเป็นได้เฉพาะในประเทศเท่านั้นไอ้เรื่องที่การจะทำให้เกิดเศรษฐกิจใหม่ดิจิตอลเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นเท่าไหร่
ทีนี้มันยังเป็นร่างอยู่สมมติว่าเราแบบอยากที่จะ ให้มันเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
ก็ต้องส่งเสียงครับคือก็เริ่มเข้าใจว่า ปัจจุบันเนี่ยกระบวนการที่ประชาชนอย่างเราเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการ เสนอแนะเรื่องกฎหมายเนี่ยช่องทางแบบปกติเนี่ยมันไม่มีนะครับคือเราไม่ได้มีตัวแทนสสต่างๆที่เป็นผู้แทนของเราในสภาที่จะไปส่งเสียงต่างๆโอเคแหละก่อนหน้านี้ที่มันมีมันอาจจะไม่ค่อยฟังก์ชันเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้คือมันไม่มีเลย
อืม ครับ อืม
อืม
นะครับ ทางที่พอจะทำได้โดยนี้คือก็อาจจะเป็นเรื่องการส่งเสียงของเราเองเนี่ยแสดงข้อกังวลเนี่ยผ่านช่องทางตัวที่ตัวเองพอมีบ้างโซเชียลมีเดีย
อืม
Facebook อะไรเนี่ยที่ยังตอนนี้ยังโพสต์ได้ก็โพสต์ไปเถอะนะบ่นเรื่องนี้กันบ้าง
ครับ
อืม
ให้เพื่อนๆเนี่ยคือคนที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะได้รู้ประเด็นนี้แล้วแต่เพื่อนๆเราอาจจะยังไม่รู้นะครับก็อาจจะช่วยส่งเสียงให้เพื่อนๆได้รู้
อืม อืม
แชร์ลิงก์คลิปนี้ออกไปเยอะอะไรเงี้ยให้เพื่อน
ใช่
ครับ
ได้รู้
ก๊อปพี่แบกออกไปเยอะเป็นร้อยเป็นพัน
อืม
แล้วก็
อืม
อืม
คุยอันนี้คนที่เราคุณเป็นห่วงไหมเรื่องนี้
จริงนะเพราะเพื่อนผมบางคนนะแค่จะเล่นเกมของแบบเว็บบางเว็บที่แบบพวก
อืม
quiz น่ะมันยังไม่เล่นเลยนะเพราะมันกลัวว่าจะมารู้ข้อมูลใน Facebook มัน
อื ม
ใช่
แต่พอเป็นเรื่องแบบเนี้ยเฮ้ยอาจจะกลับไม่รู้สึกเดือดร้อนเฮ้ยนี่มันเป็นเรื่องเดียวกันเลย
ใช่ ผมว่าอันนี้น่าสนใจใช่แล้วอีกอันนึงถ้าพูดถึงว่า Facebook การสื่อสารเนี่ยเวลาการสื่อสารเราไม่ได้คุยคนเดียวเนาะเราคุย2คน
ใช่
อืม
ทีนี้แปลว่าสมมติว่าเราคุย LINE คุย Facebook อยู่เนี่ยครับเรามี friend list เต็มไปหมดเลยเราคุยกับคนเต็มไปหมดเลยแชท
อืม
อืม
แปลว่าถ้าเกิดสมมติว่าโทรศัพท์ของเรา Facebook ของเรา LINE ของเราเนี่ยถูกดักฟังได้เจาะเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเป็นข้อมูลของเราคนเดียวนะ
อ
อื
ื
ม
ม
ข้อมูลเพื่อนๆเรานี่เนี่ยที่เราคุยกับเขาด้วยเนี่ยเราคุยกัน2 คนนี่หรือคุยเป็นกลุ่มเนี่ย
อืม อืม
มันก็ถูกดูไปด้วยหมดเลย
อ
พ่อแม่พี่
ครับ
ืม
น้องเราญาติเราเพื่อนๆเราทั้งหมด ก็โดนไปด้วยเวลาโดนมันโดนก็เป็นเครือข่ายแหละโดนเป็นยวง
อ่า ซึ่งอันนี้ถือเป็นข้อดีเพราะโดนอะไรก็มีเพื่อน
ก็ไปด้วยกัน <laughs> ไม่เหงา ก็ อันนี้เนาะนิ้วกลมมองโลก
มองเรื่องแง่ดี
แง่ดี
ครับ ครับสมเป็นพี่เอ
<laughs> สมเป็นพี่
ครับ
เอา
อ่ะก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลแล้วก็
ก็ อ่า